สามช่องมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ หกพัน คนตั้งแต่เช้ากึกมือว่ะ เออ กึกมือไลฟ์สดสนามเราเด่นขนาดไหน นะครับ พร้อมหรือยังครับท่านนายกมาแล้วเนาะ ท่านผอมาแล้วครับขอเชิญคุณครูสุปัญญาครับร่วมพิธีเปิดครับเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านคุณครูพีรพงศ์นะคะค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องทีมเรือนะคะในการแข่งขันประเพณีเรือยาวขนาดเล็กแปดฝีพายขององค์การบริหารส่วนตำบลบะร่วมกับพี่น้องบ้านปริงตะเป๊กยางเก่าของเรานะคะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่ง ขณะนี้นะท่านประธานใน พิธีท่านได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะขอทุกท่าน นำเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจาก นายวิทูยอโทษค่ะนายวิทูลยอแซปลัดอำเภอท่าตูมท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธี คณะกรรมการจัดการแข่งขันที่จะกล่าวรายงานได้รับเกียรติจากนายสมบัติเติมสูงเนิน ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า นะคะ ซึ่งหลังจากท่านประธาน ได้กล่าวเปิดการแข่งขันเสร็จก็จะมีการจุดพลุนะคะเพื่อแสดงถึง การเปิดการแข่งขันเรือยาวของเราอย่างเป็นทางการและรับชมการแสดงของลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านปริงนะคะในการแสดงเปิดพิธีการแข่งขันเรือยาวขนาดเล็กแปดฝีพายของการบริหารส่วนตำบลบักของเราค่ะช่วงนี้รอ ปรับเปลี่ยนบริบทสักครู่หนึ่งนะคะพิธีสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะขณะนี้ได้เวลาเป็นคนมงคลเริ่มแล้วทั้งหมดตรงเคารพประธาน ขอต้อนรับในพิธีค่ะเรียนเชิญที่ท่านรับคำกล่าวรายงานค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนท่านประธานในพิธี ท่านวิทูลยอเซ ปลัดอำเภอท่าตูม ปลัดประจำตำบลบาก กระผม นายสมบัติเติมสูงเนินผู้ใหญ่บ้านบ้านตะเป๊กหมู่เก้า ในนามคณะกรรมการผู้จัดการแข่งขันเรือยาวเล็กไม่เกินแปดฝีพายพร้อมด้วยประชาชนชาวตำบลบาก รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานแข่งขันเรือยาวเล็กไม่เกินแปดฝีพายในวันนี้ การจัดขันแข่งเรือยาวเล็ก แปดฝีพายในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนตำบลบะ ชุมชนบ้านปริงบ้านตะเป๊กบ้านยางเก่า กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบะวัดโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตลอดจนเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลบะทุกคนในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ งบประมาณอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบะ และการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธา ในแต่ละหมู่บ้าน ชุมชนอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงสืบอยู่ต่อไป เพื่อให้ประชาชนตำบลบะ ได้รับรู้ประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามในท้องถิ่น เพื่อปลูกฝังให้ประชาชนในชุมชนตำบลบะมีความสมัครสมานสามัคคี และมีการอนุรักษ์ประเพณีการแข่งขันเรือยาวให้คงอยู่ในชุมชน โดยกิจกรรมที่จัด ประกอบด้วย การแข่งขันเรือยาวเล็กแปดฝีพายประเภทเรือสายในและสายนอก การจัดการแข่งขันเรือ ยาวเล็กแปดฝีพายในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอาทิเช่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน วัดโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตลอดจนพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลบะทุกคนกระผมในนามคณะกรรมการจัดงานแข่งขันเรือยาวเล็กแปดฝีพาย กราบขอขอบพระคุณท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจนทำให้งานในวันนี้ได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านวิทูลยอเซ ปลัดอำเภอท่าตูมประจำตำบลบะได้กล่าวเปิดการแข่งขันเรือยาวเล็กแปดฝีพายต่อไปเรียนเชิญครับ
ครับเรียน ท่านนายกท่าน ผู้อำนวยการท่าน ผู้ใหญ่บ้านทั้งห้าหมู่ ท่านคณะกรรมการจัดงาน ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกหมู่บ้าน ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา และประชาชนพี่น้องชาวตำบลบะ ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับท่านนายอำเภอได้ติดภารกิจที่ จังหวัดสุรินทร์ เนื่องจากเป็นการเปิดงานช้างท่านจึงได้มอบหมายให้กับผม วิทูลยอแสปลัดอำเภอ ท่าตูม มาเป็นประธานแทนในวันนี้ครับจากการที่ได้รับ วันนี้ก็ขอให้การจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวขนาดเล็ก แปดฝีพายของชาวตำบลบะ ปฏิบัติสืบต่อไปและขอให้การจัดงานในวันนี้ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการอวยพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ก้าวหน้าในด้าน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นแล้ว กระผมขอเปิดงานประเพณีขนาดเล็ก แปดฝีพายตำบลบะณบัดนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธานในพิธีปลัดวิทูลยอแซปลัดอำเภอนี้ขออนุญาตท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะนายสว่างชาญศรีมอบข้องขอโทษค่ะมอบผ้าขาวม้านะคะ ผ้าไหมแด่ท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ พลุจุดได้เลยขอบคุณพี่น้องทีมเรือทุกๆทีมนะที่ให้ความร่วมมือในการ ร่วมพิธีเปิดการจัดการแข่งขันของเราขอบคุณมากค่ะ ค่ะปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อเป็นเกียรติท่านประธานในพิธีโอกาสนี้เราจะได้รับชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านปรีในโอกาสพิธีเปิดการแข่งขันประเพณีเรือยาวขนาดเล็กแปดฝีพายขององค์การบริหารส่วนตำบลบะร่วมกับ บ้านปรี